สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง SP Max Tire นะคะ วันนี้ก็มีมาแนะนำอีกหนึ่งคันเป็น Toyota FORTUNER เข้ามาจัดความหล่อให้รถด้วยการเปลี่ยนแม็กเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะว่าเป็นแม็กยี่ห้ออะไรค่ะ ก็เป็นแม็กที่จะใส่กับ Toyota FORTUNER นะคะ เป็นแม็ก TE สามสิบเจ็ด SUV ขอบ สิบแปดคูณเก้า นิ้ว ออฟศูนย์ หกรูหนึ่งร้อยสามสิบเก้า นะคะ เป็นงานไทย ลูกค้าท่านอื่นสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ หก สอง หก หรือทักแฟนเพจได้เลยค่ะ ค่ะรถ Toyota FORTUNER ที่เข้ามาจัดความหล่อให้รถด้วยการเปลี่ยนแม็กก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทางร้านแนะนำเป็นแม็ก TE สามสิบเจ็ด SUV นะคะ ขอบ สิบแปดคูณเก้า นิ้ว ออฟศูนย์ หกรูหนึ่งร้อยสามสิบเก้า นะคะ เป็นสีน้ำตาลไหมงานไทยนะคะ ลูกค้าท่านอื่นสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามในที่เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ หก สอง หก หรือทักแฟนเพจได้เลยค่ะ คลิปนี้นะคะ ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้า Toyota FORTUNER มาก ๆ ที่เลือกใช้บริการร้าน SP Max Tire สวัสดีค่ะ